สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราเปลี่ยนมาทำของคาวสำหรับมื้อเย็นกันบ้างนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นป่นปลาทูนะคะ เครื่องปรุงก็ตามในภาพเลยค่ะ เราจะเริ่มจากเอาปลาทูที่เราแกะไว้เป็นชิ้นๆแล้วนะคะ เอามาคั่วในกระทะก่อนค่ะ พอคั่วเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงกันก่อนค่ะ เริ่มจากแกะเปลือกหอมกระเทียมก่อนนะคะ ในคลิปนี้เราจะใช้เป็นกระเทียมกลีบใหญ่ห้ากลีบนะคะ แล้วก็หอมอีกสามหัวค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะหั่นข่าเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องหั่นละเอียดมากนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปตำอีกอยู่แล้ว สำหรับคลิปนี้เราใช้เป็นข่าอ่อนสองหัวนะคะ ไปขุดมาจากข้างบ้านนี่เอง ส่วนของข่านี้เราจะตัดก้านทิ้งไปนะคะ เอาแค่ส่วนของหัวข่าเฉยๆ ส่วนพริกหนุ่มเราจะล้างแล้วก็วางไว้ให้แห้งก่อนนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาเครื่องปรุงทั้งหมดลงไปคั่วในกระทะให้หอมก่อนค่ะ พอคั่วเครื่องปรุงได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะมาตำปลาทูกันก่อนค่ะ เนื้อปลาที่เราพักไว้ให้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอามาตำให้ละเอียดค่ะ ถ้าของใครเป็นปลาย่างหรือว่าปลาทอดนะคะ จะตำเครื่องปรุงก่อนก็ได้นะคะ แต่ของเราเป็นเศษปลาเล็กๆที่เอาไปคั่วนะคะ เราก็เลยต้องตำปลาให้ละเอียดก่อน พอปลาของเราละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมใส่เครื่องปรุงละค่ะ พริกหนุ่มของเราก่อนที่จะเอาใส่ไปตำเราจะแกะเม็ดออกก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครทานเผ็ดไม่ต้องก็ได้ค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงที่เหลือก็ตามลงไปได้เลยค่ะ คราวนี้เราจะตำเครื่องปรุงให้ละเอียดเลยนะคะ พอตำไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มลดลงมาจากครกแล้วนะคะ เราก็เอามือบังไว้หน่อยนะคะ ในที่สุดทั้งปลาและเครื่องปรุงของเราก็ละเอียดเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตักป่นที่ตำละเอียดแล้วใส่หม้อแล้วเอาไปต้มอีกทีนะคะ เติมน้ำเล็กน้อยก่อนตามไปตั้งไฟนะคะ ระหว่างนี้เราก็เกลี่ยเกลี่ยให้น้ำกับปลาทูของเราเข้ากันก่อนค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะเติมน้ำปลาน้ำตาลเป็นการปรุงรสไปในตัวเลยนะคะ ใครทานเค็มทานหวานก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ น้ำตาลที่เราใช้ของเราเป็นน้ำเชื่อมที่เราเชื่อมผลไม้ไว้นะคะ พอดีมันเหลืออยู่เยอะก็เลยเอามาใช้ทำอาหารคาวด้วยเลย เราจะตั้งไฟจนป่นปลาทูของเราแห้งลงหน่อยนะคะ แต่ก็ยังให้พอมีน้ำอยู่บ้างนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ชามเลยค่ะ จากนั้นค่อยมาเติมมะนาวนะคะ คราวนี้เราใส่มะนาวไปสองซีกนะคะ เพื่อให้เปรี้ยวขึ้นมาหน่อย เอาละค่ะ มื้อนี้เราจะทานกับไข่เจียวนะคะ พอดีเราไม่มีผักต้มค่ะ